สวัสดีครับพี่น้องชาวนกเขาทุกท่านครับเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้เตรียมที่จะ เดินทางแล้วนะครับชุดนี้ เรียกว่าชุดสุดคุ้มไปเลยนะครับครบเซตนะครับ เพนียดแล้วก็ หัวต่อนะครับแล้วก็รวมถึงส้าวนะครับคัน10 เมตรนะครับของบูสตอมนะครับนี้ประกอบไปให้เรียบร้อยนะครับ ฮะ อันนี้งานสั่งทำนะครับไปที่สุราษฎร์ธานี เตรียมเดินทางนะครับหลังจากที่รอมานานพอสมควรนะก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะฮะในการทำในการแก้ไขงาน แล้วก็ น่าจะเรียบร้อยเสร็จสรรพนะครับตัวนี้ เป็น ฐานตรงนะครับ ฐานตรงกระทัดรัด เปิดด้านล่างนะครับประตูกรงอยู่ด้านล่าง อันนี้ทำสีไปให้เรียบร้อยนะครับให้ดู เข้มเอาเป็นว่าให้เด่นเฉพาะที่คอนนะครับ มีที่คอนเท่านั้นที่ไม่ได้ทำสีนอกนั้นก็ทำให้หมดนะทั้งตัวโลหะทั้ง คันฟาดคันควงทุกอย่างนะครับ ให้เรียบร้อย เตรียมเดินทางนะครับกระทัดรัดครับใครที่สนใจรุ่นนี้ก็ทักเข้ามาได้นะครับ นี่คอนใส่สปริงเรียบร้อยพอเข้าไปก็จะอยู่ในลักษณะประมาณนี้แหละนะครับ อันนี้พร้อมหัวตัวนี้หัวแล้วก็ เจาะไปให้เรียบร้อยนะครับอันนี้เจาะใส่ไปเรียบร้อยเลยนะครับ อันนี้ลองพรมให้ด้วยนะครับให้กระชับนิดนึงหรือว่าไปถึงแล้ว อยากจะปั่นสกรูเข้าเลยก็เข้าได้นะครับ อันนี้ ครบนะครับครบชุด 1,010 เมตรนะครับอันนี้ ใส่หัวไปเรียบร้อยนะครับ ไปถึงก็ประกอบก็ได้เลยนะครับนี่ฮะ หมุนเข้าแค่นี้นะครับ หมุนไม่กี่รอบแล้วก็นั่นแล้วแล้วก็ล็อกแล้ว เรียบร้อยตัวนี้ก็ใส่ เพนียดขึ้นได้เลยนะครับ เดี๋ยวที่ปลายทางรอรับแล้วกันนะครับที่สุราษฎร์ธานีนะครับ ลูกสาวเป็นคนสั่งมาว่าคุณพ่อฝากถาม ก็พยายามเร่งมือเหมือนกันนะครับพยายามเก็บงาน ให้ ติดปัญหาน้อยที่สุดนะครับแต่ตอนนี้น่าจะเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เตรียมเดินทางนะครับ นี่ ชุดแล้วก็ รายการต่อไปที่เป็นเซตเหมือนกันนะครับครบเซตเลยแต่ว่าเป็นสั่งคนละทีนะครับเป็นอันนี้สั่งไปเพื่อน เนี่ย ลูกหนึ่ง ตัวนี้นะครับก็จะเป็น ชานตรงชานเดียวเหมือนกันนะครับ ลวดลายก็จะมีต่างกันหน่อยนึงนะครับตัวที่ต่างกันจริงๆเลยก็คือ คอนนะครับคอนเหยียบยังไงก็ไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ ตัวอกเพนียดก็จะคล้ายกันแต่ว่าก็ไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะครับ ตอนนี้เหลือใส่แค่ ตะข่ายนะครับก็จบแล้วนะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้ก็ทำที่ล็อกให้เรียบร้อยนะครับ ตบลงมาก็ล็อกเลยเดี๋ยวจะต้องปรับตัวนี้หน่อยนึงให้เข้ามาลึกกว่านี้นะครับกันด้วย เวลา ตบนกได้ก็กันนก ที่จะหลุดออกได้นะครับ ตัวคอนตัวนี้ก็ ใส่สปริงไปให้นะครับ เพื่อให้คอนอยู่กระดกอยู่อย่างนี้แล้วก็ป้องกันการ คอนหนักนะครับป้องกันคอนหนักว่าจะลั่นเอง บางทีก็สลักหลุดเองเพราะน้ำหนักคอนเยอะนกต่อดิ้นนกต่อขยับไปขยับมาหรือว่ามีลมมีอะไรอย่างเงี้ยบางที คอนพวกนี้ซึ่งเป็นคอนไม้ที่เรียกว่าไม้สแกนนะครับมันจะมีน้ำหนักนิดนึง พอยังไม่แห้งดีเท่าไหร่ถึงแห้งดีก็มีน้ำหนักนะฮะ พวกนี้ก็ต้องใส่สปริงประคองไว้ให้เขาประคองตัวอยู่อย่างนี้ ก็เหลือแค่เนี่ยฮะ นกเหยียบนิดเดียวก็ สลักก็ทำงานแล้วนะครับนี่ฮะ ดูฮะ นิดเดียวนะนิดเดียว ใช้งานได้แล้วนะครับ เวลาขึ้นมาก็ ครับผมมาต่อกันเลยนะครับเมื่อกี้มีสายเข้านะครับ หลายท่านที่ทักเข้ามาทั้งสายทั้งเฟซทั้งแชททั้งไลน์ ต้องพยายามไล่ตอบครับบางทีก็ไม่ได้อ่านต้องขออภัยด้วยแล้วกันอันนี้ก็คือขึ้นคันฟาดก็อยู่ประมาณนี้นะครับแต่นิดเดียวก็เรียบร้อย แล้วก็อีก หนึ่งใบนะครับตัวนี้ก็ งานก็จะคล้ายๆกัน ก็จะต่างกันที่นี่แหละนะที่คันฟาด ที่คอนเพนียดนะครับอันนี้ไปที่ อำเภอพรหมพิรามนะครับ พิษณุโลกนะครับหลายท่านที่ทักเข้ามาแล้วก็สอบถามกันเข้ามา ก็ตอนนี้ไล่คิวครับใครที่โอนมาก่อน จองคิวก่อนก็ทยอยไล่ไปนะครับเมื่อวานก็ของพี่ ที่ทางยโสธรนะครับ แล้วก็มี หลายทางนะสมุทรปราการด้วยตอนนี้ไล่เคลียร์งานกันให้นะครับพวกนี้ชั้นเดียวก็คือน่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ก็ เหลือแต่ ใส่ ตะข่ายแล้วก็ทำสีนะครับก็น่าจะจบแล้วนะครับ ตอนนี้ใส่คอนใส่อะไรให้เรียบร้อย ชอบแบบไหนทักเข้ามาแล้วกันนะครับอยากจะได้แบบไหน จะเป็นชานตรง หรือว่าจะเป็นเสือตบตูดเสือสองข้างเสือข้างเดียว หรือว่าจะเป็นสองชานนะครับ สองชานก็มีนะครับเนี่ยวันนี้สองชาน ยังไม่ได้ เก็บงานนะครับสองชาน ได้แบบไหนก็ทักเข้ามาแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมก็จะอัปเดตให้ พี่น้องได้ดูได้ชมกันเรื่อยๆนะครับไม่มีอะไรมากก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ งาน มือใหม่นะครับ อาจจะยังไม่ โอเคเท่าไหร่ อาจจะยังไม่เข้าตาท่านมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ เอาเป็นว่าเอาพอใช้ได้นะครับถือว่า งานที่ชอบแล้วกันนะครับ เนี่ยถ้ายังไม่ทำสีก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ก็จะมีหลอกๆตาหน่อย แต่พอทำสีเสร็จมันก็จะ เด่นเฉพาะคอนแค่นั้นนะครับ ตัวอื่นก็เก็บสีเป็นดำด้านนะฮะแล้วก็ เคลือบที่อกเพนียดให้สวยนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ